เออแต่ทำไมเรานี้ไม่ได้
เลข11ตัวใช่ไหม
เออ
เออซึ่งใส่บัตรประชาชนของ password
11ตัว
password ก็คือ
เฮ้ยทำไมเราไม่ได้เลย ประโยคยิง
password ก็คือเลขบัตรประชาชน
11ตัว
เลข11ตัว
พาดวดเรา
user
11ใช่ไหม
ชื่อกลุ่มนี้ให้ตั้งชื่อด้วยนะครับที่เกี่ยวกับการบริหาร เราจะตั้งชื่ออะไร
11 ตัวทุกกระจายก็ไม่ได้
ใส่ password ก็คือรหัสบัตรประชาชน
บัตรประชาชนก็ใช่เดียวใช้ไม่ได้
ลองคิดดูแล้วกันครับ ชื่ออะไรที่จะได้จำง่ายๆใช่ครับทีนี้กลุ่มนี้จะเกาะกันไปตลอดจนจบเลยนะครับ
ใส่สองทีนะ ใส่ขอข้าว ข้าวไม่ได้ เลยนะ
ต้องเอื้ออาทร
เอาตรงช่องที่นะ
ช่วยเหลือซึ่งกันและกัน
ตึงขาลังจะอยู่รอดเลยนะ
จะมีบ้างที่บางคน ไม่เข้ามาทำงานเลยก็มี แต่ตรงนั้น คะแนนจะอยู่ที่ตอนนำเสนอครับ เพราะว่าเวลานำเสนอปุ๊บ ทุกคนจะต้องนำเสนอ
ที่
เราจะแบ่งงานกันว่า
มันเราปั๊มต้องรอบเลยดิ
คนนี้จะเสนอว่าอะไรยังไง ถ้าเขาไม่ได้เข้าเลย
อะไร
ผมก็จะเวลาผมถามไปเขาก็จะตอบไม่ได้เองนะครับตรงนั้น ดังนั้นไม่ต้องกังวล ใครที่ทำงานก็จะได้จริงๆนะครับใครไม่ทำ
โอเคว่า
ตัวนี้ส่ง สัปดาห์ถัดไปนะครับ เดี๋ยวช่วงบ่าย เราจะมาพูดถึงงานที่เราจะต้องเก็บคะแนนใน สัปดาห์ถัดไป ตอนนี้นะครับขอตัวแทน กลุ่มมีทั้งหมด5กลุ่มนะครับ มาจับฉลาก หัวข้อ